สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับการเปิดไพ่ดูดวงประจำสัปดาห์กับวรามาเล่าอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ โดยในคลิปนี้นะคะจะเป็นอิทธิพลคำทำนายประจำวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายนนะคะ มีอายุคำทำนาย เจ็ด วันค่ะ โดยเราจะทำนายตามวันเกิดของคนทั้ง เจ็ด นะคะ เอาล่ะ ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามนะคะ Facebook Fanpage วรามาเล่า แล้วก็ YouTube Channel วรามาเล่าด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปของวรานิดนึงนะคะ เราไปเริ่มกันที่คนเกิดวันจันทร์เลยนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย คนเกิดวันจันทร์ได้ไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ นั่นหมายถึงว่าคุณเนี่ยกำลังเกิดความรู้สึกเบื่อหน่ายนะคะ กับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ passion ของคุณเหมือนจะหายไป แล้วก็เหมือนกับว่า คุณเนี่ยเอ่อแม้ว่าจะมีงานมีเงินมากองอยู่ตรงหน้ามีโปรเจกต์มากมายหลายอย่างที่ต้องสะสาง แต่คุณรู้สึกเหนื่อยหน่ายนะคะ หรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า burn out นะคะ คือเหมือนกับคุณหมดแรง แล้วก็ค่อนข้างที่จะเอือมเต็มทีกับสิ่งที่ทำอยู่ ยังไงลองไปหากิจกรรมอื่นๆทำดูนะคะ เพื่อปลุกไฟในตัวเองให้ลุกโชนขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เพราะว่าถ้าคุณเอ่ออับเฉาอยู่อย่างนี้ หรือว่าคิดแบบลบอยู่อย่างนี้ มันก็จะไม่ดีกับการทำงานของคุณนะคะมาดูในส่วนของความรักนะ ได้ไพ่สามเหรียญนะคะ เป็นแบบกลับหัว นั่นหมายถึงว่ากิจกรรมรักสามเศร้าที่เคยมีอยู่คาราคาซังนะคะ กำลังจะหมดไปแล้วนะคะ ก็ขอแสดงความยินดีล่วงหน้าเลยสำหรับคนที่มีความสัมพันธ์แบบรุงรังขังแปดอยู่นะคะ คือไม่รู้ว่าจะเลือกใครดี ทางซ้ายก็ดี ทางขวาก็ชอบเนี่ยตอนนี้คุณจะคิดได้นะคะ จะออกจากปัญหานั้น จะยุติความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่ง แล้วไปเริ่มต้นใหม่ดีๆนะคะ กับคนที่คุณรักจริงๆแบบสองคน แต่ในส่วนของคนโสดนะ เวลามองว่าคุณเนี่ยที่เคยเข้าไปเกี่ยวข้องกับคนที่มีเจ้าของนะคะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณตัดพันธะได้ดีนะคะ ก็คือสามารถที่จะเดินไปจากคนที่มาหลอกลวงคุณ หรือว่าคนที่มีคู่ได้ง่ายเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะเสียใจอยู่นิดนึงนะ แต่ว่ามันเป็นการเสียใจที่ดีต่อคุณในระยะยาวนะคะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้แล้วกันสำหรับเรื่องราวของความรักนะ สุดท้ายนะคะคำแนะนำจากพี่ลูกเต่าของคนที่เกิดวันจันทร์ ได้เป็นรูปนี้นะ นั่นหมายถึงว่าในช่วงสัปดาห์นี้นะคะ คุณจะต้องควบคุมชีวิตของตัวคุณเองนะคะ ให้เป็นไปตามเกมที่คุณกำหนดนะคะ คุณเป็นคนที่เลือกได้ คุณสามารถกำหนดชีวิตของคุณได้นะคะ คุณต้องบังคับจิตใจแล้วก็เอ่อ direction หรือว่าทิศทางของชีวิตตัวเองให้ดีนะคะ อย่าหลงทาง อย่าไปคิดทำอะไรที่ผิด หรือว่าอย่าคิดเอ่อ ซึมเศร้าจนเกินไปอะไรอย่างนี้นะคะทุกอย่างมีทางออกเพราะฉะนั้นบังคับชีวิตของคุณให้เหมือนกับการเล่นเกมอย่างหนึ่งค่ะต่อมามาดูคนที่เกิดวันอังคารบ้างนะสำหรับในเรื่องการทำงานนะคะคุณได้ไพ่อัศวินถ้วยหมายถึงว่าในสัปดาห์นี้นะคนที่เกิดวันอังคารเนี่ยคุณจะต้องพยายามนะคะหา connection หรือว่าหาคนช่วยเหลือเยอะนิดนึงนะคะในเรื่องของการงานข้อดีก็คือคุณจะสามารถหาได้ด้วยนะคะคือในช่วงนี้เนี่ยคุณจะเป็นที่รักนะคะเป็นที่เมตตาของผู้ใหญ่แล้วก็คนรอบข้างนะคะที่ร่วมงานด้วยกันก็ขอให้ใช้จังหวะนี้นะคะให้เป็นประโยชน์ถ้าเราต้องการความช่วยเหลือจากใครนะคะหรือว่าเราต้องการทำธุรกิจขยายสาขาขยายธุรกิจใดๆหรือว่าทำงานประจำก็ตามเนี่ยมันมีคนที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะเป็นช่วงเวลาที่ดีมากนะคะสำหรับการสร้าง connection ใหม่ๆหรือใช้ connection เดิมให้เป็นประโยชน์นะคะเพราะว่าคุณกำลังแบบว่าเป็นที่น่ารักในสายตาของคนรอบข้างนั่นเองในส่วนของความรักนะคะตรงกันข้ามสุดๆเลยขอบอกได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ดูจากรูปก็รู้แล้วว่ากำลังอยู่ในช่วงที่วุ่นวายนะคะช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าคุณจะโสดอยู่หรือว่ามีคู่นะคุณจะรู้สึกวุ่นวายใจเป็นพิเศษกับความรักนะคะเพราะว่าเป็นช่วงที่มีปัญหาขัดแย้งกันสูงเลยแล้วปัญหาขัดแย้งดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่เรื่องเดียวด้วยนะอาจจะมีหลายเรื่องมากๆแล้วก็มาจากหลายๆคนหลายๆทางนะคะเช่นสมมติว่าคบกันอยู่เนี่ยก็อาจจะมีปัญหาที่เกิดจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือว่าเพื่อนนะคะที่เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ครั้งนี้พูดกันไปพูดกันมานินทากันไปลับหลังอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้เกิดเรื่องยุ่งๆขึ้นนะคะหรือว่ามีปัจจัยภายนอกอื่นๆเข้ามามีปัญหากับความสัมพันธ์ของคุณในส่วนของคนโสดก็เช่นกันนะเหมือนกับว่าในใจเนี่ยมันไม่ได้มีแค่คุณสองคนหรือว่ากับคุณที่คุณชอบแค่สองคนอะไรเงี้ยเหมือนกับคุณเนี่ยจะพยายามไปคิดปัจจัยอื่นๆปัจจัยภายนอกอื่นๆหรือคนนอกอื่นๆเข้ามามีอิทธิพลกับความสัมพันธ์กับความคิดของคุณในครั้งนี้นะคะมันก็เลยจะรู้สึกวุ่นวายมากๆแล้วก็นำมาซึ่งการทะเลาะกันขัดแย้งกันนะคะซึ่งเวลาขอเตือนเลยนะเป็นคำเตือนจากพี่ลูกเต๋านะคะก็คือคุณได้เป็นรูปของหัวใจผ่าซีกอย่างนี้เลยนั่นหมายถึงว่ามีโอกาสสูงมากว่าในเรื่องของความรักนะคะจะมีเรื่องปวดจิตปวดใจหรือว่าจะมีเรื่องที่ทำให้รู้สึก ร้าวรานนะคะคือ คุณเนี่ยอย่าไปสร้างความคาดหวังเยอะหรือว่าอย่าไปก่อเรื่องทำให้เรื่องราวมันซับซ้อนนะคะขอให้ใจร่มๆในสัปดาห์นี้เพราะว่าในเรื่องของความรักเนี่ยอาจจะซับซ้อนซ่อนเงื่อนอยู่สักหน่อยนะคะอย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจหรือว่าทำอะไรลงไปเพราะมีโอกาสสูงมากเลยนะคะที่จะอกหักหรือว่าเกิดปัญหาที่คาดไม่ถึงขึ้นค่ะต่อมามาดูของคนวันพุธบ้างนะคะในเรื่องของการงานได้ไพ่สี่ไม้เท้านะคะนั่นหมายถึงว่า คุณวันพุธเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้นะจะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นนะคะถึงขั้นต้องมีงานเฉลิมฉลองกันเลยทีเดียวเช่นเราอาจจะไปประมูลงานได้นะคะหรือว่าเออแข่งขันอะไรเนี่ยกับบริษัทอื่นหรือกับเอ่อทีมงานคนอื่นเนี่ยคุณก็จะเป็นคนที่ประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็ได้ไปร่วมงานรื่นเริงเฉลิมฉลองนะคะเช่นสมมติคุณขายตรงเนี่ยคุณก็อาจจะได้ยอดเยอะหรือว่าคุณเป็นเซลล์เนี่ยก็อาจจะเป็นเซลล์ตัวท็อประดับท็อปเลยนะคะขอแสดงความยินดีด้วยมากๆนะคะสำหรับคนเกิดวันพุธนอกจากนี้นะสำหรับคนที่อยากจะขยายกิจการเปิดบริษัทเออหาหุ้นส่วนนะคะคุณก็มีโอกาสเจอคนที่เหมาะสมด้วยนะให้ลองมองดูพี่น้องของตัวเองหรือว่าเพื่อนสนิทเนี่ยแหละเขาจะสามารถมาช่วยทำงานเออช่วยเป็น partner กับคุณได้อย่างดีนะคะในเรื่องของการงานประมาณนี้ทีนี้มาดูในเรื่องของความรักของชาววันพุธบ้างนะคะได้ไพ่เป็น The Hangman เลยนะคะช่วงนี้เนี่ยไม่ว่าจะโสดหรือว่าจะมีคู่เนี่ยก็เหมือนกับว่าคนวันพุธจะค่อนข้างเออมีเรื่องให้คิดมีเรื่องให้สบายใจมีปัญหาที่แก้ไม่ออกบอกไม่ถูกอยู่นะคะแบบว่ากระอักกระอ่วน อยู่ภายในใจเป็นหมื่นล้านคำแต่พูดออกมาไม่ได้เลยสักคำอะไรประมาณนี้นะเพราะว่าถ้าเกิดคุณโสดอยู่เนี่ยคุณอาจจะรู้สึกเหมือนแบบ กึ่งรักกึ่งไม่รักเอ๊ะเราคิดยังไงกับเขากันแน่นะหรือว่าเขาอาจจะมีการทำตัวน่าสงสัยที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกแบบไม่รู้จะพูดยังไงน้ำท่วมปากอะไรอย่างนี้นะในส่วนของคนมีคู่ก็เช่นกันนะคะอาจจะมีปัญหาอะไรที่คุณรู้สึกว่ายังมองไม่เห็นทางออกเลยจะทำยังไงดีแล้วก็คิดวนไปวนมาอยู่กับตัวเองอะไรอย่างนั้นนะรวมถึงอาจจะต้องมีการที่เสียสละ อะไรบางอย่างนะคะให้กับคนที่คุณรักซึ่งคุณเนี่ยกลับมาคิดได้ที่หลังว่าคุณรู้สึกแบบไม่ได้อยากทำอย่างนั้นเลยแต่ว่าสถานการณ์มันบังคับให้ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะก็เลยทำให้คุณเนี่ยรู้สึกเหมือนแบบอึดอัดเหลือเกินไม่รู้จะทำยังไงดีนะเพราะฉะนั้นพี่ลูกเต๋าก็เลยเตือนว่าอะไรก็ตามที่คุณแบบคิดนะคะคิดอยู่คิดลบคิดไปในทางที่ไม่ดีคิดผิดอะไรอย่างเงี้ยก็ให้ยุติความคิดนั้นนะคะเพราะว่าคิดไปเยอะๆเนี่ยไม่เป็นประโยชน์รวมไปถึงการคิดที่จะทำอะไรที่ไม่ดีไม่ถูกกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามหลักศีลธรรมเนี่ยควรจะหยุดนะคะถ้าสมมติว่ากำลังจะมีใจให้คนอื่นแบบปันใจให้กับคนที่สามที่เข้ามาในชีวิตคู่หรืออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องขอให้คิดให้ดีอย่าคิดทำผิดเพราะว่ามันจะทำให้ชีวิตคุณเนี่ยผิดที่ผิดทางไปไกลเลยนะอันนี้เป็นคำเตือนจากพี่ลูกเต๋านะคะเอาล่ะ มาดูของคนที่เกิดวันพฤหัสกันบ้างสำหรับคนที่เกิดวันพฤหัสนะจ๊ะในเรื่องของการงานเขาบอกว่าเป็นช่วงที่คุณเนี่ยจะมีวิชั่นนะคะมีวิสัยทัศน์ที่กว้างไกลคิดอะไรเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะนำหน้าคนอื่นเขารวมถึงเป็นสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงในอนาคตอันใกล้ถ้ามีแผนการอะไรนะคะสามารถเตรียม สามารถที่จะเริ่มทำได้เลยนะคะ เพราะสิ่งที่คุณคิดเนี่ยเขามาแน่ๆนะคะ เดี๋ยวจะอินเทรนด์ต่อไปในอนาคตนะคะ รวมไปถึงคนที่ทำงานนะคะ เกี่ยวกับกิจกรรมการค้าระหว่างประเทศติดต่อคนต่างชาติ มีการนำเข้าส่งออกอะไรอย่างนี้นะ ช่วงนี้ก็จะเป็นโอกาสทองของคุณมากๆเลยนะคะ คนที่เกิดวันพฤหัส ถ้าทำงานที่มีการ คุยกับคนต่างชาติต่างภาษาเนี่ย คนวันพฤหัสจะทำได้ดีเป็นพิเศษเลยนะคะ เอาล่ะ คิดได้แล้วก็ลงมือทำดูนะคะ หรือว่าเอ่อถ้าเจรจากับอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติอยู่เนี่ย วราก็ยินดีด้วยล่วงหน้าเลยแล้วกัน สัปดาห์นี้จะผ่านลุล่วงไปได้ด้วยดีนะคะ ในส่วนของความรัก คนวันพฤหัสนะคะ ช่วงนี้จะมีความรู้สึกแบบว่าตัดไม่ได้ขายไม่ขาดอยู่ประมาณนึงนะคะ ก็คือว่าทั้งรักทั้งเกลียด แล้วก็ทั้งแบบว่าไม่อยากจะยกโทษให้ทั้งโกรธอะไรประมาณนี้นะ มันเป็นความรู้สึกครึ่งๆเลย ประหนึ่งแบบอยู่ในละครรักในรอยแค้นอะไรอย่างนี้นะ ถ้าสมมติว่าคนที่มีคู่อยู่นะคะ คุณจะรู้สึกโกรธคู่ของคุณมากๆ เหมือนกับเขาเคยทำอะไรผิดใจมากๆที่ทำให้คุณเนี่ยไม่สามารถยกโทษให้ได้นะ ตอนนี้มันก็ยังติดอยู่ในใจของคุณนะ ทำให้คุณเนี่ยเหมือนกับยังไม่ move on นะคะ ยังคิดถึงกับเรื่องที่เขาทำผิดกับคุณอยู่ เวลามองว่าตรงนี้เนี่ยถ้าสามารถให้อภัยได้มันก็จะดีกับทั้งตัวคุณแล้วก็ความสัมพันธ์นะคะ ถ้าถ้าทำได้ก็จะดีมากเลยค่ะ สำหรับคนโสดนะ คุณก็รู้สึกเหมือนแบบ อยากจะโลภนะคะ อยากจะเก็บคนที่คุณชอบไว้คนเดียวอะไรอย่างเงี้ย ไม่แบ่งเผื่อใคร แต่ดูเหมือนว่าสถานการณ์จะไม่ได้เป็นอย่างนั้น ก็คือคุณคุณเหมือนได้แค่ฝันไปอะไรอย่างนี้นะ รวมไปถึงว่าเช่นเดียวกับเอ่อที่วราได้พูดไปข้างต้นนะ อาจจะรู้สึกไม่ชอบมาพากล หรือว่าไม่ชอบใจในการกระทำของคนที่เรากำลังคุยคุยด้วยอยู่ หรือคนที่เรากำลังเดทอยู่เนี่ยสักอย่างนึงนะ เหมือนกับประมาณว่ารู้สึกติดใจอะ รู้สึกเหมือนเขามีอะไรแปลกๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สำหรับในส่วนของคนโสด วรามองว่าให้ลองดูอย่างใกล้ชิดนะ เหมือนกับว่าถ้าเรารู้สึกเอะใจหรือมีอะไรไม่ดีเนี่ยก็อย่าเพิ่งปักใจเชื่อ หมายถึงว่าอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อสิ่งที่เขาบอกให้เราเชื่อสัญชาตญาณตัวเองก่อนนะคะ อันนี้คนมีคู่กับคนโสดเนี่ยจะทำนายไม่เหมือนกันนะ เพราะว่าอยู่ต่างสถานะกัน คนโสดเนี่ยยังสามารถที่จะเอ่อถ้ามีปัญหารู้สึกเอะใจอะไรเงี้ยยังสามารถที่จะหลบหรือหลีกหนีหรือว่าแก้ปัญหาหรือว่าอาจจะเลิกคุยได้ แต่ว่าสำหรับคนมีคู่เนี่ยเวลามองว่าประคับประคองไปให้อภัยกันไปดีกว่านะคะ ซึ่งพี่ลูกเต๋าก็แนะนำในส่วนคล้ายๆกันเลย พี่ลูกเต๋าบอกว่า หัวใจเนี่ยจะได้รับการปลดล็อกก็ต่อเมื่อคุณเนี่ยสามารถเอ่อยอมรับในข้อผิดพลาดของกันและกัน แล้วก็สามารถที่จะเหมือนกับรู้ว่าเฮ้ยตรงเนี้ยมันปลดล็อกแล้วนะ เรารู้สึกว่าเราโอเคให้อภัยเข้าใจกันแล้ว แล้วเราก็จับมือเดินกันไปต่อนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้ฟังเสียงของหัวใจเยอะๆ แล้วก็โกรธให้น้อยๆนะคะ อย่ามีโมหะจริตมากมาย เพราะว่าเดี๋ยวจะทำให้ ความสัมพันธ์เสียหายได้นะ เอาเวลาไปทุ่มเทกับเรื่องการงานแล้วกัน เพราะว่าเรื่องการงานเนี่ยค่อนข้างดีนะคะ ต่อมาคนวันศุกร์สำหรับเรื่องงานนะ ได้ไพ่ The Lover เลย นั่นหมายถึงว่าในช่วงนี้นะ คุณจะขยันทำงานเป็นพิเศษนะคะ ทำงานด้วยจิตใจที่มี passion นะคะ มีแรงบันดาลใจเหมือนกับหาเจอสิ่งที่เราชอบแล้วว่าเราจะไปต่อยังไงนะ ถึงแม้ว่าเราทำงานประจำเนี่ย เราก็จะอยู่ดีๆเนี่ยรู้สึกมีไฟขึ้นมา มีความรู้สึกปรารถนาอันแรงกล้าที่จะขยันขึ้นมานะคะ อาจจะได้รับรางวัลหรือว่ามีเอ่ออะไรมาจูงใจให้เรารู้สึกดีกับการทำงานนะ หรืออาจจะได้รับโปรเจกต์ใหม่ที่เหมาะสมกับความสามารถก็เลยอยากจะแสดงให้เต็มที่นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงสัปดาห์นี้เวลามองว่าคนวันศุกร์เนี่ยมี passion เรื่องงานมากๆ เพราะก็ก็ตั้งใจทำงานต่อไปนะคะ เพราะว่าการที่เรามี passion กับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเนี่ยมันมักจะส่งผลดีกับเรานะคะ แล้วก็ทำให้งานเนี่ยประสบความสำเร็จแบบเรามีความสุขด้วยค่ะในท้ายที่สุด แต่ในเรื่องของความรักนะ คุณได้ไพ่นี้นะคะ ได้ไพ่หกดาบ นั่นหมายถึงว่า เอ่อ คุณเนี่ยอยากออกไปแตะขอบฟ้าแล้วนะคะ เรือเล็กก็เลยอยากจะออกจากฝั่งอะไรประมาณนี้นะ พี่ตูนมากันเลยทีเดียว ก็คือว่าเหมือนคุณเนี่ยเบื่อกับสภาวะที่เป็นอยู่ แล้วก็อยากจะหนีไป อยากจะ ไปพักผ่อนไกลๆ อยากจะมีสเปซของตัวเอง อยากมีพื้นที่ของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาคุณทำเพื่อคนรักมาเยอะแล้ว แล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกสูญเสียความเป็นตัวเอง หรือว่ารู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่แล้วล่ะ ฉันอยากจะมาโฟกัสที่ตัวเองนะคะ ก็เลยอยากจะแบบเหมือนขอสเปซนิดนึงสำหรับคนที่มีคู่อยู่นะ เวลาคิดว่าหนึ่งสัปดาห์นี้ถ้าคุณอยากมีสเปซคุณก็ทำไปนะคะ คือเหมือนกับเออให้เวลาตัวเองดูแลตัวเองนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย มาเข้าใจตัวเองนิดนึงก็จะทำให้อะไรอะไรมันดีขึ้น แต่ส่วนคนโสดนะ เวลามองว่าการหยิบไพ่ได้ใบนี้นะคะ นั่นหมายถึงว่าความรักครั้งนี้เนี่ย อาจจะไม่สมหวังลุล่วงไปแบบที่เราคิดนะ มันอาจจะมีอะไรอะไรที่รู้สึกว่าไม่เข้ากันขนาดนั้นนะคะ ยังไงก็แจวมาแจวจ้ำจึกหนีไปก่อนก็ได้นะ มันอาจจะยังไม่ใช่คู่ของเรายังไม่ถึงเวลาของเราอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังไงขอให้มีสติแล้วกันนะ ไม่ว่าจะมีคู่อยู่หรือว่าเออโสดอยู่นะคะ ไพ่ใบนี้ก็เหมือนกับว่าเบื่ออยากจะหนีออกไปอะไรประมาณนี้ แต่ว่าลองดูดีๆแล้วกันว่ามันคุ้มไหมนะคะ ที่เราจะหนีออกไปในส่วนของพี่ลูกเต๋าเขาบอกว่าช่วงนี้คนวันศุกร์เนี่ยจะออกแนวฟุ้งเฟ้อเรอเหม็นเปรี้ยวนะคะ หรือว่าฝันกลางวันซะเยอะเหมือนแบบวาดวิมานในอากาศเยอะมากจิตแบบฟุ้งซ่าน ฉันอยากเป็นไอ้นี่ ฉันอยากได้ไอ้นั่น ฉันอยากให้สถานการณ์เป็นแบบนั้นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันก็เป็นแค่ความฝัน เพราะคุณเนี่ยไม่ยอมลงมือทำเลยนะคะ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะคะ สัปดาห์นี้คุณดูเหมือนมี passion ในเรื่องทำงานมาก แล้วถ้าเรามีจินตนาการอันฟุ้งเฟ้อประมาณเนี้ย ว่าเราว่าลงมือทำเลยดีกว่านะคะ เพราะว่ามีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จ ดีกว่าที่จะนั่งฝันอยู่กลางวันอยู่ แล้วก็ไม่ได้อะไรขึ้นมานะจ๊ะ คนที่เกิดวันศุกร์ เอาล่ะมาถึงวันเสาร์แล้วนะคะในเรื่องของการทำงานของคนวันเสาร์นะคุณได้ไพ่เอ่ออัศวินไม้เท้านะคะกับหัวนั่นหมายถึงว่าในช่วงนี้นะทำอะไรก็ตามถ้าทำธุรกิจนะคะอย่าเพิ่งคิดถึงการส่งออกให้โฟกัสการขายในประเทศนี่แหละขายในพื้นที่ของตัวเองขายในเอ่อท้องถิ่นของตัวเองไม่ต้องคิดไปถึงการที่จะขายข้ามชาตินะช่วงนี้ธุรกิจข้ามชาติอาจจะไม่เหมาะสำหรับคนวันเสาร์นะคะแล้วก็เป็นช่วงที่คนวันเสาร์เนี่ยจะค่อนข้างหมดมุกนิดนึงเหมือนกับว่าคุณคิดสร้างสรรค์อะไรมาเยอะแล้วล่ะแต่ว่าช่วงนี้มันเหมือนกับว่าแป๊กอะคิดไม่ออกนะคะไม่รู้จะใช้ท่าไม้ตายไม้ไหนแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็เลยจะเป็นช่วงที่ขอให้ keep maintain นะคะขอให้อยู่นิ่งๆไปก่อนเคยทำอะไรมาทำแบบเดิมไปก่อนก็ได้แล้วก็ไม่ต้องขยับตัวเยอะนะคะเพราะเป็นช่วงที่การงานจะนิ่งๆแหละยังขยับอะไรไม่ได้มากแม้จะหงุดหงิดแม้จะอึดอัดแม้จะอยากให้มันมูฟไปเร็วไปไกลกว่านี้แต่ว่าช่วงนี้เจ็ดวันนี้ยังไม่เหมาะนะคะยังไงก็ขอให้ maintain หรือว่าอยู่ในระดับแบบเดียวกับที่ผ่านมาไปก่อนก็แล้วกัน ไม่แย่ก็ดีแล้วนะช่วงนี้ถือว่าเราอยู่ในนิ่งๆของเราใน comfort zone ก็ดีแล้วนะคะ ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะได้ไพ่แปดเหรียญรู้สึกว่าในช่วงนี้นะคะคนวันเสาร์จะงกเป็นพิเศษนะคะจะคิดถึงเรื่องเงินเรื่องงานมากกว่าความรักนะเหมือนกับว่าถ้าคุณมีคู่อยู่เนี่ยคุณก็จะไปทำงานซะเยอะนะคะเลยทำให้ไม่ค่อยได้สว่านสวีวีวีหรือว่ามาสวีทกับแฟนนะเหมือนกับต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างหาเงินอะไรประมาณนี้แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องทะเลาะกันนะคะแค่ไม่ได้สวีทกันเหมือนเดิมเพราะว่ายุ่งนั่นเองแต่ว่าอย่างไรก็ตามก็ก็แบบแยกกันไปทำมาหากินอะไรอย่างเงี้ยส่วนคนที่โสดก็เช่นกันคุณจะโฟกัสกับเรื่องงานเรื่องเงินมากเป็นพิเศษนะคะมันอาจจะเป็นช่วงที่คุณเนี่ย เหมือนกับมีมีอะไรที่ต้องทำเยอะในเรื่องของการทำงานมันก็เลยอาจจะยังไม่ได้มีเรื่องราวของความรักโผล่เข้ามา แต่ก็เป็นไปได้เช่นกันนะคะถ้าสมมุติโชคดีมากพอมีบุญเก่าเยอะมีแต้มบุญสูงนะคะก็อาจจะได้เจอคนจากการทำงานนี่แหละเพราะว่าถ้าทำไปทำมาได้เจอคนพูดคุยเพิ่ม connection อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะมีการเจอคนที่เหมาะสมในการทำงานได้นะอันนี้เป็นการดูโดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยบางคนเนี่ยก็อาจจะมีพื้นฐานดวงเดิมที่กำลังมีดวงเปิดเรื่องความรักมันก็อาจจะมาในเรื่องของงานแต่ว่าบางคนเนี่ยอาจจะอยู่ในราศีที่ยังไม่มีความรักดวงดาวยังไม่เคลื่อนเนี่ยแต่ว่าเกิดวันเสาร์ก็อาจจะเป็นแนวที่โฟกัสเรื่องงานไปก่อนนะคะส่วนในเรื่องของคำแนะนำจากพี่ลูกเต่าได้เป็นรูปนี้นะเป็นรูปหัวใจเต้นตึกตักนั่นหมายถึงว่าในช่วงนี้นะคะจะมีกิจกรรมหรือมีโปรเจกต์หรือว่ามี เรื่องราวอันแสนพิเศษเกิดขึ้นในชีวิตนะคะที่ทำให้คุณรู้สึกแบบตื่นเต้นรู้สึกแบบเฝ้ารอคอยรู้สึกอยากจะรู้ว่าผลมันเป็นยังไงมีความแบบว่า เอ่อรู้สึกเขาเรียกว่าไงกระชุ่มกระชวยนะคะหรือว่ามีอะไรที่ทำให้ใจเต้นตึกตักอะไรอย่างเงี้ยก็คือถือว่าเป็นช่วงที่ไม่น่าเบื่อนะคะเป็นช่วงที่แม้ว่าการงานจะนิ่งๆแต่ว่ามันมีอะไรเข้ามาให้ลุ้นอยู่เสมอรวมถึงในเรื่องของความรักหรือว่าเรื่องการเงินต่างๆก็เช่นกันนะเพราะฉะนั้นช่วงสัปดาห์นี้ เอ่อชาววันเสาร์เนี่ยก็ถ้าจะทำอะไรที่ต้องมีลุ้นมีเสี่ยงก็อาจจะมีโอกาสมากกว่าคนอื่นนะคะ ต่อมาสุดท้ายแล้วสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์เรื่องเรื่องของการงานนะคะ นี่จะได้ไพ่ The Strength เลย นั่นหมายถึงว่า ในช่วงสัปดาห์นี้นะ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยต้องเจอกับของแข็ง เจอกับของยากนะคะ คุณจะต้องไปดีลกับคนที่ เป็นคนที่มีความสามารถสูง มีอำนาจเยอะ แล้วก็เป็นคนที่มีอีโก้สูงนะ แต่ว่าด้วยปัญญาของคุณ ด้วยประสบการณ์ของคุณ ด้วยความเลิศของคุณนะคะ คุณจะสามารถเอาชนะได้ในที่สุดนะ คุณจะ win คู่ต่อสู้ คุณจะ win เพื่อนร่วมงาน คุณจะ win เอ่อซัพพลายเออร์คู่ค้าหรือว่าลูกค้าได้ แต่ว่ามันจะไม่ได้มาโดยง่ายนะ คุณต้องแบบว่าใช้สติปัญญาเยอะนิดนึงนะคะ กับการที่จะได้มาซึ่งโปรเจกต์นี้หรืองานนี้นะ ถ้าคุณทำงานประจำอยู่ก็จะเจอหัวหน้าหรือว่า เอ่อคนที่ต้องไปดิวด้วยเนี่ยที่เป็นคนดิวยากๆเป๊ะๆเลยนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจเนี่ยก็เช่นกันจะตกอยู่ในสถานการณ์ที่แบบเจอแต่คนเก่งคนเคี่ยวอะไรอย่างนี้นะ แต่ว่าลามองว่าไพ่ใบนี้นะคะ จะทำให้คุณเนี่ยชนะได้แน่นอน เพียงแต่ว่าต้องออกแรงเยอะหน่อยเท่านั้นเองนะ สู้ๆนะคะ แล้วเป็นไพ่ที่ไม่ได้เกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไรประมาณนี้นะ ต้องใช้ความสามารถความประสบการณ์ที่มีอยู่นะคะ ในการที่จะเอาชนะผ่านไปให้ได้นั่นเองแล้วก็ถ้าสมมติยิ่งเป็นผู้หญิงนะคะ คุณจะยิ่งมีพลังงานมากนะคะ เพราะไพ่ใบนี้เนี่ยเป็นไพ่เหมือนกับค่อนข้างจะ support นะคะ หรือว่าเป็นไพ่ของแบบว่าผู้หญิงนิดนึง คือผู้หญิงเนี่ย จะจะค่อนข้างทำได้ดีนะคะในในถ้าได้ไพ่ใบนี้เนาะในเรื่องการงาน ต่อมาในเรื่องของความรักนะคะ ได้ไพ่ดวงดาว นั่นหมายถึงอะไร เป็นดวงดาวกลับหัวนะ The Star หมายถึงว่า เอ่อ ถ้าสมมุติว่าคุณมีการเลิกรานะคะ แล้วหวังการคืนดีเนี่ยจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ ในช่วงนี้จะไม่ค่อยมีโอกาสนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าคุณไม่ได้ไปถึงจุดนั้นยังอยู่ใน relationship นะเวลาแต่ว่ามีปัญหาเล็กๆน้อยๆเนี่ยวลาก็มองว่าไอ้ปัญหานั้นเนี่ยขอให้ยอมรับแล้วก็ไปต่อเลยดีกว่า เพราะว่ามันจะถ้าคิดจะแก้เนี่ยจะค่อนข้างแก้ยากนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันเป็นนิสัยส่วนตัวหรือว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นด้วยความจำเป็นมันจะไม่สามารถแก้ได้ แต่ว่าขอให้ยอมรับให้อภัยแล้วไปต่อดีกว่า ส่วนในเรื่องของคนโสดนะคะ ได้ไพ่ใบนี้เนี่ย เวลามองว่าความหลังความหวังไม่ใช่ความหลัง ความหวังจะริบหรี่เรไรนิดนึงนะ กับคนที่คุณชอบหรือคนที่คุยอยู่นะคะ มันอาจจะเป็นไปได้ยากนะคะ หรือว่าอาจจะ ค่อนข้างที่จะแบบ เออเขาเรียกว่ายังไง ปรับตัวกันยากนิดนึง เหมือนกับแต่ละคนก็มี character เป็นของตัวเอง แล้วมันไม่ได้เข้ากันขนาดนั้นนะคะ ก็ลองดูแล้วกันว่าเราจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้ยังไงดีนะคะ ต่อมาสุดท้ายแล้วในเรื่องของคำแนะนำจากพี่ลูกเต๋า คนวันอาทิตย์ได้รูปกุญแจนะ นั่นหมายถึงว่าในทุกๆอย่างที่คุณทำอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานหรือความรักอ่ะ มันมีกุญแจสำคัญของการที่จะไปสู่ความสำเร็จอยู่นะคะ คุณต้องหากุญแจนี้ให้เจอด้วยตัวคุณเอง เพราะว่า ไม่มีใครจะช่วยคุณได้นะ คุณต้องใช้ ความสามารถส่วนตัวนะคะ ในการที่จะ รับมือกับปัญหาหรืออุปสรรคที่เกิดขึ้นนะคะ หรือว่าแม้ว่าจะเป็นการรับมือกับจิตใจตัวเองก็ตาม คุณจะต้องหาให้เจอว่าแท้จริงแล้วเนี่ยกุญแจดอกนั้นที่จะมาไขปัญหาทั้งหมดของคุณเนี่ยคืออะไร แล้วก็ถ้าเราเจอสิ่งนั้นเนี่ยมันจะเหมือนปลดล็อกปลดกลอนของหัวใจ แล้วเราก็จะรู้สึกไปต่อได้อย่างแฮปปี้นะ โอเค ประมาณนี้นะคะสำหรับดวงของคนที่เกิดทั้ง เจ็ด วันในช่วงวันที่ สิบห้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน ยังไงอย่าลืมรบกวนกดติดตามแล้วก็ Subscribe วรามาเล่าให้ด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ บ๊ายบาย